สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการดุลยภาพบำบัดอีกครั้งกับดิฉันแพทย์หญิงดังใจสุวรรณกิตติรายการที่ทำให้ท่านผู้ชมมีความรู้และความเข้าใจในการดูแลสุขภาพของตนเองและคนใกล้ชิดได้ดียิ่งขึ้นนะคะโดยแต่ละสัปดาห์เราได้เชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและผู้ผ่านประสบการณ์ด้วยการรักษาด้วยวิธีดุลยภาพบำบัดมาร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมได้นำไปปรับใช้กับตนเองและคนใกล้ชิดได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากครอบครัวใหญ่เลยนะคะมาทั้ง3รุ่นเลยนะคะตั้งแต่คุณตาคุณยายนะคะแล้วก็คุณแม่คุณน้าและก็หลานๆนะคะ ได้แก่ครอบครัวอารยานิมิตสกุลนะคะและแพทย์ผู้เชี่ยวชาญรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงลดาวัลย์สุวรรณกิตติไปพบกับท่านเหล่านั้นเลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ ค่ะต้องขอเรียนถามคุณตาคุณยายก่อนนะคะขออนุญาตเรียกแบบนี้ละกันนะคะค่ะ ว่าตอนแรกเนี่ยนะคะมาเริ่มรู้จักดุลยภาพบำบัดได้ยังไงคะ
คือพอดีได้ชมรายการฮะแล้วพอดีร่างกายเราก็ เพลียอ่อนแอมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ไป ล้มแค่ขาแพงนะ
ค่ะ
ปวดหลังก็เลยเอ๊ะมันเข้ากับเคสของที่นี่เลยก็เลยมา
ค่ะอืม
จะ มาเพื่อคิดว่าเราจะมาลองดูแล้วพาคุณยายมาด้วย
อ๋อค่ะ
นะฮะ
เรียกว่ารายการนี้เลยใช่ไหมคะที่ได้รับชมอยู่ตอนนั้นนะคะค่ะก็เรียกว่าเป็นสื่อกลางให้
ใช่ครับรายการนี้เลยฮะ ใช่ฮะ
สามารถได้เข้าถึงเรื่องดุลยภาพบำบัดในครั้งแรกนะคะงั้นต้องเรียนถามว่าหลังจากเริ่มมาพอเริ่มมารักษาโดยวิธีดุลยภาพบำบัด เริ่มมีความเข้าใจในวิธีดุลยภาพบำบัดนะคะมีมุมมองยังไงบ้างคะในช่วงนั้น ค่ะ
ช่วงแรกก็คิดว่าจะมาแค่กายภาพให้ร่างกายที่เราอ่อนเพลียนะฮะแต่ถามไปถามมากลายเป็นสืบประวัติตั้งแต่ต้นจนจบเลยว่า
ค่ะ
เอ๊ะเรามีอุบัติเหตุอะไรมาบ้างหรือเปล่าก็เลยบอกว่าเอ๊ะก็มีนะ
ค่ะ
ถ้าคิดอีกทีก็มีทั้ง ท้องเสียตั้งแต่อายุน้อยๆมาหลายปีรักษาก็ไม่หาย
อืม ค่ะ
สุดท้ายก็ลดความนะ
ค่ะ
แต่ลดความมันก็ไม่เป็นอะไร
ค่ะ
ก็นึกว่าฟื้นตัวมาเร็วแต่มาช่วงหลังนี้ก็ท้องเสียบ่อยมาก
ค่ะ
รักษามาหลายปีก็ไม่หายนะ
ค่ะ
คือเป็นหายหายอยู่อย่างนี้ประจำ แล้วก็ มา ตกแค่ขาแพง
ค่ะ
ก็เลยมาปวดหลังก็มือชา แล้วได้พอมาฟังจากที่นี่ก็เอ๊ะมันครบทุกสูตรเลยที่เราเป็นหมดนะ
อืมค่ะ
ก็เลยชวนคุณยายว่ามาด้วยกันเถอะ
ค่ะก็คือตอนแรกเริ่มต้นมารักษานะคะได้ยินว่าได้เข้าเรียนอบรมดุลยภาพบำบัดระยะสั้นด้วยใช่ไหมคะตอนนั้น
ครับ อ่า อ่า ใช่ครับก็คิดว่ามาเรียนแล้วก็ต้องให้รู้
ค่ะ อื
แล้วอาจารย์หมอก็สอนดีเหลือเกินนะจะอยากจะถ่ายทอดทุกอย่างให้
ม ค่ะ
นะก็รีบจดฮะกลัวจะฟังไม่ทันอะไรก็ไม่ทัน
ค่ะอืมค่ะก็คือตอนนั้นเนี่ยพอมารักษาแล้วก็เริ่มสนใจว่าอยากจะเข้าใจให้ละเอียดเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ
อ่า ใช่ฮะ
ก็เลยมาเข้ารับการอบรมระยะสั้นนะคะแล้วได้ชวนคุณยายมาเรียนด้วยไหมคะตอนนั้น
อ่า
หรือว่า ลองเรียนก่อนใช่ไหมคะ
มาเรียนทุกคู่
<laughs> เรียนคนเดียวก่อน
<laughs> มาคู่เลยฮะ
อ๋อมาคู่นะคะ
มาด้วยกันค่ะ
มาด้วยกันเลยนะคะค่ะขอถามคุณยายบ้างนะคะว่าไม่ทราบว่า
ค่ะ
อาการที่เป็นมีอาการอะไรผิดปกติคะตอนนั้น
อืม ก็ถือว่าสุขภาพตัวเองนี่
ค่ะ
ค่อนข้างแย่ คือจะหาหมอแล้วก็ทานยาตลอด
อืม ค่ะ
ก็เป็นสารพัดโรค
ค่ะ
ก็ เนื่องจากว่าตัวเองหนึ่งสุขภาพไม่ดีตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนอยู่ชนบท
ค่ะ
เราเองเราเป็นลูกเราก็ต้องคล้ายๆตอบแทนพระคุณแม่ด้วยการที่จะต้องหาบน้ำ
ค่ะ
วันละหลายๆหาบเพื่อจะให้เต็มตุ่ม3ตุ่มก็ตอนนั้นอายุก็เริ่มวัยรุ่น
ค่ะ ค่ะ
10 13 14เนี่ยก็หาบมาหลายปี
ค่ะ
แต่พอแต่งงานแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็มีปัญหาเรื่องคลอดบุตรเองไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการทั้งให้ยาเร่งแล้วก็ลูกก็คลอดไม่ได้ตอนหลังก็ตัดสินใจผ่าตัด
ค่ะ ค่ะ
พอผ่าตัดคนแรกก็ต้องคนต่อไปก็ต้องผ่าจนครบ3คนแล้วปรากฏว่าเราก็ยังต้องผ่าอีกเพราะเจอเนื้องอกในมดลูก
ค่ะ อืม
ก็ต้องผ่า
อืม
ก็ผ่าทั้งหมด 4ครั้ง
ค่ะ
ปัญหาก็เกิดขึ้นเรื่อยๆก็ตรงที่ว่า พอเราเข้าไปผ่าตัดครั้งแรกเนี่ยเราเริ่มจะรู้สึกแล้วว่าเอ๊ะเวลาทุกครั้งที่เราถ่ายปวดท้องถ่ายอุจจาระเนี่ยนะคะเราก็จะปวดหลั
ค่ะ ค่ะ
งขึ้นมาก่อนเลยเราจะรู้ทันทีเลยว่า
อื
อ๋อฉันจะปวดถ่ายแล้วฉันจะต้องเข้าส้วมแล้วทีนี้พอท้องที่2ที่3มันก็หนักขึ้น
ม ค่ะ ค่ะ
ก็เลยบอกไม่รู้จะทำยังไง
อ
ก็พยายามหาหมอนะคะพยายามทานยาแต่ก็
ืม ค่ะ
เหมือนมันก็ไม่ดีขึ้น
ค่ะ
ก็รอเวลาว่าเราทานอาหารให้ดีพักผ่อนให้พอ
ค่ะ
มันก็ยังไม่ดีพอ
อืม
เสร็จแล้วก็ปัญหาอย่างอื่นคือสุขภาพตัวเองนี่แย่มาก เดี๋ยวมีปัญหาไหล่ติด
ค่ะ อืม
ทรมานกว่าจะขึ้นกว่าจะนอนได้คนอื่นหลับไปตั้งนานเราขึ้นบันได3ชั้น4ชั้น ก็ยังเวลาก็ยังผ่านไปแล้วก็ยังไม่หายก็ต้องไปทานยาคลายกล้ามเนื้อซึ่งเราเองรู้สึกว่าเราทานมากๆมันไม่ดี
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ก็ต้องทานเพราะมันปวดมาก
ค่ะ
แล้วก็พอ รักษาเรื่องนี้หายก็จะไปเป็นเรื่องอื่น
อืม
คือ
ต่อเนื่อง
สารพัดที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองทีนี้พอ คุณตา
ค่ะ
เขาดูรายการนี้นะคะเขาก็บอกว่า
ค่ะ
เธอ ต้องไปทำตรงนี้ละ บอกจะหายแล้วเพราะเราหามาทุกหมอแล้วยาก็ทานมาไปโรงพยาบาล
ค่ะ
3-4 โรงพยาบาลแล้วก็
ค่ะ
ไม่เห็นดีขึ้นเขาก็ทานแม้กระทั่งนะคะคลายกล้ามเนื้อเราก็กลัวแล้ว
อืม
หมอสุดท้ายนี่เป็นไปหาหมอโรคประสาท
ค่ะ อื
โอ้
คือทานเพื่อเรียกได้ว่าเอ๊ะมันส่วนไหน
ม
โรคจิตไม่ดี
ของหัวสมองเราที่มันไปคุมร่างกายแล้วเราให้
ให้รู้สึกว่าไม่ผิดปกติ
เรา
ขนาดนั้น
ไป
ใช่ใช่คือมันปวดมันไม่ไหว
ใช่ไหมคะค่ะ ค่ะ
แล้วพอดีมีลูกของเพื่อนนะคะ
ค่ะ
เอ้ยเพื่อนของลูกที่เป็นคุณหมอ
เพื่อนของลูกอ๋อค่ะ
เขาดูยาเขาบอกคุณแม่ครับนี่มันยาลมบ้าหมูแล้วนะครับ
อุ้ยตายเลย
อ
บือกอ้าว
ม
ขนาด
เราปวดนู่นปวดนี่เราต้องกินยาลมแก้ไอ้ลมบ้าหมูแล้วเหรอ ก็เลยบอก ไม่ไปแล้วยกเลิกหมอโรงพยาบาลนี้ไม่ไปแล้ว
โชคดีโชคดีโชคดีมากเลย
อืมค่ะ
เสร็จแล้วคุณตาชวน
เพื่อนของ
ค่ะ
เอาละ
ยอมเดี๋ยวลองดู
ไหนๆก็คงไม่ใช่ยาที่จะต้องทานเข้าไปละ
ค่ะ ค่ะ
ฟังดูจากที่คุณตาบอกนะคะเพราะตัวเองทำงานจะไม่ค่อยได้ดูทีวีแต่คุณตานี่เขาเกษียณแล้วเขาจะมีเวลาดูรายการนู้นรายการนี้แล้วก็แนะนำให้ก็ดีใจมากค่ะ
ค่ะ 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 อืม
ที่หลายๆอย่างที่เ
มาได้มา ค่ะ
ค่ะ
ราเคยว่า
ค่อยๆเรียนรู้นะคะใช่เป็นเรื่องใหม่นะคะค่ะ
ดีขึ้นค่ะ ค่ะ
อืมคิดว่าตอนนี้ท่านผู้ชมทางบ้านคงจะสงสัยค่ะว่าอาการที่คุณยายแล้วก็คุณตาเป็นเนี่ยบางอย่างอย่างเช่นท้องเสียนะคะ
ค่ะ
กับที่คุณยายบอกว่ามีอาการเรื่องมดลูกอะไรต่างๆอาการที่ระบบต่างๆมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องดุลยภาพบำบัดได้ยังไงคะอันนี้ต้องเรียนถามอาจารย์นิดนึง
ใช่ โอ้ ค่ะ เดี๋ยวถ้าสมมตินะคะมีรูปได้นะคะรูปที่แบบการหกล้มอ่ะถ้ารูปนั้นนะคะจะเห็นทั้งระบบ
ค่ะ ค่ะ
ได้ไหมคะ
ค่ะ
ช่วยนะคะมีรูปที่หกล้มอ่ะนะคะคือที่ผ่านมาเนี่ยโครงสร้างของเราเนี่ยหลักใหญ่เนี่ยนะคะดุลยภาพบำบัดใช่ไหมคะ คือเราจะเน้นที่โครงสร้างนะคะ
ค่ะ
และอย่างนี้เนี่ยนะคะคือแบบว่าโครงสร้างคือมันไม่ใช่เฉพาะกระดูกหรือกล้ามเนื้อนะคะมันตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า นี่คนเราเนี่ยก็ต้องเคยผ่านนั่งเอียงนั่งบิดใช่ไหมหาบน้ำนะคะคุณยายเล่าให้ฟังเรื่องหาบน้ำนะคะแล้วก็ดู
ค่ะ
ผู้สูงอายุ คุณตาเองก็เคยนะคะหกล้มขาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วดูสิคะดูรูปนี้ง่ายๆเห็นไหมคะคือจะวิ่งยังไงก็ตามดูสิคะหัวเข่าท้องไหล่ไปด้วยกันหมดไหมคะ แล้วในขณะที่เราเดินเราวิ่งเนี่ยนะคะมันไปด้วยกันหมดนะคะรูปต่อไปนะคะนี่คือให้โพสให้เห็นไงคะว่าคนเรามนุษย์เราเนี่ยนะคะมันไม่ใช่ไปจุดเดียวถูกไหมคะเมื่อกี้คุณตาเมื่อกี้เล่าให้ฟังว่าขาหักถูกไหมคะหรือขาแพลงมันจะไปที่ขาอย่างเดียวดูสิคะขายืดไปข้างหัวเข่าไปอีกทางนึงข้างก็ต้อง ต้านกันไปต้านกันมารูปต่อไปสิคะ นะเห็นไหมคะหกล้มเห็นไหมคะพอหกล้มสมมติว่าตะแคงไปข้างขวาจะเจ็บหรือข้างซ้ายเจ็บหรือหัวเข่าเจ็บแต่จริงๆศีรษะไปด้วยกันไหมคะ นะคะท้องไปด้วยกันไหมคะ
อืมครับ
นี่ไงคะที่ให้เห็นทางรูปข้างนอกนะคะแต่นี่เราก็ต้องตั้งสมมติฐานว่าอวัยวะภายในก็ต้องตามไปด้วย
อ๋อฮะ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นลำไส้นะคะ แล้วก็แกนสันหลังนะคะมีระบบอัตโนมัตินะคะแล้วก็สมองซึ่งเลือดไปเลี้ยงสมองมันต้องไปด้วยกันหมดยิ่งคุณตาคุณยายนี่จะเข้าใจนะคะส่วนผู้ชมทางบ้านอาจจะงงๆนิดๆนะคะแต่ว่าเนี่ยดูสิคะหนังสือเนี่ยนะคะที่ไปอบรมนะคุณตาเขียนละเอียดมากนะคะดูสิคะสอนกันเนี่ย30 ชั่วโมงนะคุณตาจดละเอียดเนี่ยสนใจมากเลยนะคะเนี่ยบอกขอให้มาดูนะคะว่าดูสิผู้ใหญ่ขนาดอย่างนี้เนี่ยนะคะ นั่งเรียนเพราะว่าถือเป็นเรื่องที่สำคัญเนี่ยค่ะว่าร่างกายมนุษย์เราเนี่ยสัมพันธ์กันหมด เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เห็นไหมคะว่าเราถึงเครียดสมองต้องมีความสำคัญและสมองก็เป็นตัวสั่งถูกไหมคะส่วนคุณตาบอกว่าขาไปขาหักใช่ไหมแล้วก็ปวดหลังก็รูปเห็นแล้วใช่ไหมคะเข่าก็ต้องไปด้วยหลังก็ต้องไปด้วยกระดูกคอก็ไปด้วย
เคยรถ
สมองก็เป็นตัวศูนย์ประสาทใช่ไหมคะเนี่ยแล้วก็
เคยลดความด้วย
เคยรถคว่ำด้วยเห็นไหมคะนี่ก็ยิ่งหนักหนาสากันไป
อ่า
เพราะฉะนั้นตรงนี้ไงคะที่มันเป็นเรื่องสำคัญที่ว่ามีความสัมพันธ์กันไปหมดแล้วคุณยายเองก็ผ่าท้อง ใช่ไหมคะแล้วเวลาผ่าท้องลองนึกภาพสิคะร่างกายเราก็ไม่ค่อยสมประกอบอยู่แล้วใช่ไหมคะมดลูกก็ต้องบิดไปด้วยแล้วลูกล่ะคะจะเกิดอะไรขึ้นถูกไหมคะมันก็ต้องไปลำไส้กระเพาะถูกไหมคะมันก็พัลวันพาลเกไปหมดเลย
ก็คืออาจารย์กำลังจะเน้นว่า
<laughs> มันเป็นความเชื่อมโยงค่ะ ค่ะ
โดยทั่วไปก็คือโครงสร้างของเราตั้งแต่ศีรษะจนเท้ามันสัมพันธ์กันหมดนะคะก็คือ
ถูกต้อง ภายนอกถูกภายนอกกับภายในก็สัมพันธ์กัน
ขาและภายนอกภายในก็สัมพันธ์กันแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือพฤติกรรมนะคะอย่างคุณยายก็คือแบกน้ำมานานใช่ไหม่คะ
ค่ะใช่ ใช่ ใช ค่ะใช่
แล้วก็ถ้าเป็นคุณตาก็คือมีการหกล้มแต่จริงๆการหกล้มทุกคนนะคะ
แล้วรถคว่ำ ผ่านมาทั้งนั้น
ทุกคนปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่เคยหกล้มนะคะ
แล้วที่นั่นน่ะสิคะคำนี้
ค่ะซึ่งมีส่วนทำให้ตัวโครงสร้าง
ทำให้ ใช่ไหมคะ
บิดเบี้ยวไปอย่างนี้ใช่ไหม่คะค่ะ
ใช ค่ะแล้วเด็กเรียนหนังสืออีกอะไรอีกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถึงได้บอกว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เด็กทุกคนจะต้องมีอาการเห็นไหมคะไม่อาการนู้นอาการนี้ตลอดเวลาตั้งแต่เกิดแต่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องของธรรมดาแล้วก็แก้อาการไปเรื่อยๆใช่ไหม
อืม
งั้นต้องถามเพิ่มเติมดีกว่าเห็นน้องน่ารักน่ารักสองคนนี้
<laughs> เนาะ น่ารักมาก
เออ
ต้องถามว่าคุณตาและคุณยาย
คุยมา
น้องมีเป็นอะไรคะตอนแรกถึงคิดว่าเอ๊ะดุลยภาพบำบัดจะมาช่วยได้ตรงนี้
เดี๋ยวพามาด้วย
ต้องถามคุณตาละกันค่ะ
เออ คือพอดีหลานคน เจสซี่คนนี้
ค่ะน้องเจสซี่นะคะ
กลางคืนเนี่ยมันกัดฟันรุนแรงมาก
ค่ะ
นะแล้วเคยล้มจิงจาหัวทิ่มลงไป
อืม
นะ แต่คนเล็กคนนี้ เฟลินเนี่ย
ค่ะ
เดินเดินอยู่ขาก็บอกว่ามันเจ็บนะ
ค่ะโดย
มัน
ค่ะ
ไม่ทราบสาเหตุ
ตึงเลยไม่สาเหตุแล้วเวลาเดินก็เดินเขย่ง
จะไปขย่ง
อืม
เขย่งนะ ก็เลยไอ้สองคนนี่มันต้องมีอะไรผิดปกติ
เนี่ยเห็นไหมคะ
นะ
ค่ะ
นี่ค่ะเป็นเรื่องสำคัญ
มา
คือถ้าเราดูใช่ไหมคะก็คงจะแบบไปหาหมอดูใช่ไหมคะคนหนึ่งที่ขา
ฮะ ครับ
อีกคนหนึ่งก็ไปดูเรื่องนอนกรนถูกไหมคะ
นอนกัดฟันฮะกัดฟันนะ
นอนกัดฟันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ไงคะพอคุณตาคุณยายมาก็เริ่มเข้าใจ
อืม ฮะ
เอ๊ะมันต้องมีอะไรที่สัมพันธ์กันใช่ไหมคะก็เลยพามา
ครับ
อาจารย์คะแล้วกัดฟันสัมพันธ์ยังไงคะ
สัมพันธ์ค่ะ
ค่ะ
คือหนึ่งเนี่ยนะคะเวลาเรานอนแล้วก็คลายไปทั้งตัวถูกไหมคะตอนนี้มันเป็นเรื่องฟันเนี่ยนะคะถ้ามันไม่สบกันถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วในที่ส่วนสมองถูกไหมคะที่เราสั่งงานมา
อ๋อ
เหมือนกับมือเราเนี่ยคะทำไมอยู่ๆมือก็เกร็งใช่ไหมคะเวลาเนี่ย
ครับ
มันเป็นการสมองอย่างสมองข้างขวากำกับข้างซ้ายสมองข้างซ้ายกำกับข้างขวา ส่วนศูนย์ประสาทตรงแกนไขสันหลังนะคะ
อืม
ค่ะ
ข้างขวามันก็ไปข้างขวาข้างซ้ายก็ไปข้างซ้ายแต่เวลาเราปกติอยู่เนี่ยนะคะเราก็เหมือนกับว่าคอยบังคับได้
ค่ะ
อืม
แต่เวลาพอนอนปุ๊บเนี่ยนะคะหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงศูนย์ประสาทส่วนไหนที่มันเหมือนอ่อนแอถูกไหมคะส่วนไหนมันก็จะเป็นการเกร็งขึ้นมันก็ต้องต้านกัน
อืม
ค่ะ
นี่ไงคะพอนอนปุ๊บใช่ไหมคะมันก็เริ่มเกร็ง
อืม
ถูกไหมคะมันเหมือนกับว่าทำไมอยู่ๆก็ทำไมถึงเกร็งและถึงเครียดขึ้นมาจริงๆกล้ามเนื้อที่ว่ามันเครียดถูกไหมคะมันก็มีการเกร็งรั้งมันเหมือนกับต้านกันอยู่
อืม อ๋อ
เห็นไหมคะแต่ตรงจริงนั่นก็คือความไม่สมดุลของโครงสร้างตั้งแต่ข้างหน้าคอทั้งระบบเลย
อืม
ค่ะ
แล้วดูฟันเห็นไหมคะเนี่ยดูเห็นไหมคะดูยิงฟันลองยิงฟันดูสิคะนะคะเนี่ยยิงฟันลูกยิงฟันนะคะยิงฟันอย่างนี้ลูกยิงเนี่ยนะคะ
ยิงฟัน ให้ฟันเยอะ
ยิงฟันกัดฟัน
กัดฟันลง
ๆกัดฟันดิ
กัดฟันลงมาคะกัดฟันเห็นไหมคะดูฟอร์มฟันเห็นไหมคะฟอร์มฟันก็บิด
มาครับ
เห็นไหมคะแต่ถ้าดูตอนแรกเนี่ยคะตอนนี้เนี่ยตอนนี้ดีขึ้นเยอะเลยไม่งั้นคางข้างแรกนี่บิดเบี้ยวมากกว่านี้เลย
อืม
เห็นไหมคะคือมันบิดก็บิดกันด้วยกันหมดไงคะ
คืออาจารย์กำลังบอกว่าจริงๆมันเกิดจากตัวกะโหลกที่ตัวฟันไปติดอยู่นะคะคือ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ่า
อาจารย์ไม่ได้มองแค่ตัวฟันอย่างเดียวใช่ไหมคะ
เตียวฟันค่ะ ค่ะ
อืม
อาจารย์หมายถึงว่าตัวที่
ถูกต้อง
ฟันมันไปติดอยู่ที่เหงือกใช่ไหมคะตรงนี้ก็จะมีเขาเรียกว่ากระดูกซึ่งติดกับกระดูกกะโหลก
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วก็เชื่อมโยงไปที่ข้างหลังค่ะกล้ามเนื้อ
แล้วก็เชื่อมโยงแสดงว่าจริงๆมันเบี้ยวไปหมดตั้งแต่ข้างหลังมาใช่ไหมคะอาจารย์ก็ปรับจากตรงนั้นนะคะ
ถูกต้องค่ะ น่ะ ถูกต้องแล้วเนี่ยโชคดีมากที่คุณตาเนี่ยเริ่มเข้าใจแต่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยนะคะมีเด็กบางคนเนี่ยนะคะแบบนี้เนี่ยนะคะแทนที่จะคือไม่ทราบไงคะแล้วก็ไม่ได้มาสัมผัสตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็จะพาไปหาหมอฟัน
ใช่
เสร็จแล้วก็